ครับพอกันอีกแล้วกับผมเฮียตั้มหำต่ง Channel นะเฮ้ยผมแมนเว้ย ช่องแพ้วะเนี่ย
สวัสดีครับหมูอู๊ดอู๊ด Channel ครับ
ช่องหมูดูเนาะ
ครับผม
มื้อนี้มากับอาจารย์ตั้มวังดู โอ้ยเนาะ
สวัสดีครับ ผมตำวังดูครับพี่น้อง มือนี่สิพาไปเบิ่งอีหยังครับ
อย่าพึ่งเบิ่ง
เออเอา
เออ เดี๋ยวเขาสิฮู้
เออเอาเอาเดี๋ยวกันดู
ได้มีโอกาสมาเยี่ยมอ้ายไส้เนาะครับ ที่นครปฐมเป็นหมู่เก่าแตะโดนเราแหละวะหันหันไปเบิ่งหันหันเออแบบนี้
ครับ
สวัสดีดิโอ้โห
สวัสดีครับ
เนี่ยครับ เป็น
สวัสดีครับ
ลูก
ครับโอ้
โอ้เบิ่งเบิ่งแต่ละคนอ่ะ
สวัสดีครับ
ขอขอขอปิดเพลงได้ไหม
ไอ้ไง
ปิดปิดเพลงแป๊บนึงได้ไหม
ปิดเพลงนะ
พี่เนตรพี่เนตรปิดเพลงนิดนึงเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์แป๊บนึงขอประมาณห้านาทีมั้งเดี๋ยวมื้อนี้
ไปบ้างเอาใหม่เอาใหม่
ไม่เอาไม่เอาใหม่แหละเอายาวเลย
ไม่เอาไม่เอานี่แหละ เอายาวเลย
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปตัดเอาเดี๋ยวไปตัดเอา
ตัดต่อได้นะ
อ่า
ตัดได้ตัดได้
ตามมังเลยไม่บอกเลย น้องงง
เอาสดๆเลย
นี่ก็งง
อ่ะ
งงอ่ะ
บ่เบาหลายยายห่างเนาะ
อันนี้อันที่เขาเสียงสด
เอาอาจารย์วัดกับมั่งเขาบ่โอ้โห
เอ้า อู้มาพอกันเลยเหรอครับ
เป็นไงพี่น้อง
ผมอาจารย์ร้อยสี่มาพอกันอีกแล้วเมื่อนี้อยู่
สวัสดี
ยังงั้นคือได้
ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับเด้อ
ได้มาใส่นั่น ปาด
ไปไหนมาจากไหน
ผู้ใดน่ะผู้ใดน่ะเอาบอกพี่บอกน้องคุณมึง
ฮะ อันนี้เมียไง
อ่า
แม่นวะนั่น อันนี้เมียน้อยแม่นวะ
ใส่กันว่าเมียหอมแก้มให้เบิ่งก่อน
แมนแมนแมน
มา
อุ้ย
เอาเจ็บไม่ได้
อะไรนี่
เออเอาเจ็บไม่ได้
เออสุดยอด
ครับ แม่นี่จะครับมาครบต้องใส่เส้นขัวเลยป่ะเนี่ย
จังไดเดี๋ยวนี้
อืม
ฮะ
เอ้าสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีที่หนึ่งโอ้ยยังไงนนท์
โอ้ตายตายแต่ละองค์นี่เนาะแน่แน่แน่สิไปย่างของบ้านแนงมาเนี่ย
อ๋ออีหล่ะ
อย่าอย่ามึงอย่าเด้
โอ้ยคนจะเอา
อ
อืม
ฮะมืดว่าอยากนั่งเทเลเทเลอยู่หุ่นคือบ่เอา
โอ้ยอย่างนั้น
เฮ้ย
เอ้ย
โอ้ปาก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 มันไง
ไปไหน
เป็นแผลครับ
เอา
มันเป็นพ่ออยู่ไสก็อาจารย์ออดเว้าให้พี่น้องฟังเบิ่งเอาเป็นพ่อไปได้มาแต่ไส
ฮะ เอาไปพอกันอยู่ไสเราไปเจอกันตรงไหนมาเนี่ย
เออ
เออ
ถึงได้มาอยู่ตรงนี้เนี่ย
อืม
อืม
เราไปส่อง
กำ
ไม่ต้องเขิน
อื่น
กำลังกำลัง
หรอก
เราไปส่องอื่นพอกันใช่ไหม
ทำอะไรอยู่เออไปส่องอึ่งเหรอ
อืม
ไปส่องเขียดเจอกัน
ไปไปใต้
ครับคนหมานกับหมานยังสี่ละครับ
โอ้หากินหมานหากินหมานครับ
คนหากินหมานครับ
ครับอีดีครับโอ้หักหักหัก
นะครับ
หมดแล้วนั่นนั่นนั่น
เอ้
อาจารย์ออดนาไรโอ้ตัว
ย
โอ้ยมือมือมือ
มือแม่
มือมือ
มือมือมือเย้ครับ
มือมันคือดื้อใช่ปะ
นะครับ
ทางนี้ดี
เอา
ว่าจังได
เอาขอจะค้นไง
ฮะ
ขอจะค้นไง
ไว้
ขอ
เจ้าได้มีมีหยังมาค้ำประกัน
ขอขอขอจะค้นนะเอา
เออ
ขอได้อยู่แต่ว่าต้องมีแนวค้ำประกัน
โอ้ย ครับสวยมันต่างกันที่พี่น้องนะครับ
ปะโท ข่อยหัก สองคนของข่อยข่อยหักของข่อยด้วยเนี่ย
อันนี้นี่ก็เป็นของปลอมนะครับนี่
อยู่ไสมื้อนี้บอกเพิ่นดูอยู่ไส
ฮะ
อยู่ไสมื้อนี้
อยู่นี่แหล้ว
อ่าอยู่นี่แหละครับ
อยู่ใส
อยู่ไหนพี่อยู่ไหน เออ
อยู่ท่าทราย
ตาสายอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ไอเฮียกูพูดอีสานทำไมวันเนี้ย
ท่าถ่ายท่าถ่ายท่าถ่ายจังหวัดอะไรครับจังหวัดอะไร
มื้อนี้ พระอาจารย์อดมาเยี่ยม พี่เยี่ยมน้องเนาะ
ทำเลย
ซุ้มอะไรพี่
สุมลายซับครับผม
มันโมเมนแล้วถือแกล้งร้อยสี่ขวบง่ำแล้วพี่
เออแล้วมึงกันแล้วก็เจ็บเจ็บเลย
เจอแกล้งร้อยสี่เข้าไปเป็นไง
เออก็เจ็บสี่อย่างเดียว
กลุ่มละลายซับเงียบเลย
เอ้ยฟังมึงสมุเจ้านี่
มื้อนี้มื้อนี้ขอยืมซุ้มนะเด้อ
อ้าว
เอ้ยอาจารย์ออดเอาจากห้องมื้อนี้
ฮะ
เอาจากห้องเขาเปิดห้องให้เอาจากห้อง
ห้องเดียวสองคน
ไหวไหม
ไหวสิ
เอ้ย
จะคนไม่เอา
สายยังบอกเขาไปสายหยัง
สายสี่
เอาจะคนไม่เอา
สายสี่
อื้อหือ
นี่สายสี่ตัวจริงครับมาฮอดแล้วครับ
ชอบสี
เอา
่
ชอบสี่
โชว์เบิ่งสเต็ปสเต็ปสเต็ปลิ้นไหมสเต็ปลิ้น
เนี่ย
จะไหวบ่ไหว
เนี่ยคุยให้หน่อยดิ
เอ้ย
อยากจะได้สักคนอ่ะ
เย้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยใจเย็นอยู่คนนี้
อะไร
อะไร
กระเป๋าวะ
ไปทำตรวจเลย
สี่สิบ
สี่สิบสี่สิบสี่สิบ
ที่จีบที่ใส่นอนเนาะ
สี่สิบไม่อยู่
เอา
เอาไปใส่บุเราตังไว้ใส่
เอาตามมาพูดกลับกัน
สี่สิบเจ้าเดียสี่สิบอ่ะ
ฮะ
สี่สิบเจ้า
เจ้าไว้ห้องไหนวะ
บักดูว่าดูลมเจ้าแหม่
โอ้ย
คาแรคเตอร์อะสี่
เบิร์ดแล้วบ่
เห็น
สิบอะ
บ่แม่น
ยังอยู่
เสียงไว้ใส่
นั่นดิ
โมเมนต์โมเมนต์
โอ้ให้ให้ผู้สาวป้อนแล้วนะ
โมเมนต์โมเมนต์อันนี้
เอานี่ก็ได้เอานี่ก็ได้เอานี่ก็ได้
นั่นแหละ
นี่ขวดเนี่ยเอาเอานี่ซะ
ยัง
หายไปแล้วอ่ะ
เอาเอาเพี้ยวๆเพี้ยวๆนี่เอาเพิ่นนี่เอาเอาเอา
ว่า
เออ
ยัดให้
ยังอยู่เลยมันยังอยู่
เอาให้ผู้สาว
เอาเอา
ยังอยู่
ลิ้นให้เพิ่น
เอาลิ้นให้ดีล่ะ
แต่ว่าก็จกไว้หม้องไหน
ปิดโลโก้เออ
นะ
เออบางๆ
เพียวๆเลย
เออ
เพียวๆ
อิจฉาแต่อาจารย์ออดนี่แล้วได้เมียสองก็จังได้สิ้มีบุญวาสนาเออ
เอ ย
มานำกันสามสี่คนพญาอ่อนได้ผู้เดียว
เดี๋ยว เราความกัน
เอาขอจะคนนะเอา
เขาจะให้บอกยังวะ
ฮะ
ได้บอกยังวะ
ขอจะคนนะเอา
เมื่อไรบอกยังเรากินเลยเจะอยู่สวดมนต์กับสวดเอ้า
เอาขอจะคนนะเอา
ต้องให้เมียป้อนที่อาจารย์ออดยังสมจริง
เอาให้เขาป้อนมั้งให้เขาป้อนมั้ง
เสือไปแน่
เออ
ป้อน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 หน่อย
พอไม่แห้ง
โอ้ยหนัวโอ้ยพี่น้องเลย
ดำเลยดำเลยดำเลย
โอ้ยหนัว
ดำเลย
โอ้บ่ทันใจบ่ทันใจ
เฮ้ย
แจ๋ว
แก้วแก้วแก้ว
เอาบัดนี่
เราก็กินบ่ได้ครับ ยาก็สูบบ่ได้
เออ
แต่
แก้ว
เล่นนะ
คนนี่พอได้อยู่ครับ
เออ
เอ อ
เอาแต่คนเอา
เอ้
คนเอา
ย
โอ้
เอ้ย
พี่ทางพี่ทางพี่เป็นตะเลียนะ
ได้บ่เอา
เฮ้ย
เออ
เมื่อเมื่อ
เป็นตาเมียบ่เป็นตาเมียบ่
แต่เมีย
มือมือมือ
มือ
โทษโทษ
มือ
มา
ว้า
จำซาลูกเขียนก็ไปหอดบุญ
เอ
เออเถอะ
เอา
โอ้ยพี่น้องเลย
มื้อนี้กับ ให้เพิ่นเบิ่งซ้ำนี่ครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยพอหอมปากหอมคออาจารย์ออดครับผมกับมีเวลาก็แวะมาได้เลยครับ หาอาจารย์ออดอยู่กระทุ่มลมสิบเก้ากับที่ท่าทรายครับ นครปฐมแล้วรู้จักกันมากี่ปีแล้วพี่
โอ
โอ้ย้ สามสิบแปดปี คงจะไม่ถึง
อ่าประมาณสี่ปี
ครับผม
ถึงไหมสี่ปีครับหมดจากกันมาเนาะพอดีมาอยู่ใกล้ก็เดี๋ยวแวะมาหา อันนี้สิเป็นสายเถื่อนจักหน่อยเนาะอันนี้สิสายสี่สายเถื่อนกับสายสี่ปะทะกันนะบ่สนใจไผเห็นบ่เนี่ยพี่น้องอ่า
ติดต่องานอย่างเดียวครับ
อ่า
ติดต่องานกับห้องอย่างเดียว
ปัดโท
มื้อนี้ก็สิแอมแปะพี่น้อง
กำลังติดต่องานกับห้อง
แอมแปะอย่างเดียวมื้อนี้ครับ
อาจารย์นอดสุดยอดพี่น้องพาเพิ่นมาปลดปล่อยอ่ะจังได้กับกราบสวัสดีครับผมพ่อสำนี่แหละให้อาจารย์นอดเรามีความสุขซะ
โอ้ยมีสองคนคนเดียวคนเดียว
เออ
ควบสองเลยวะ
กลับลาเพิ่นซะเฝ้าไป ไปไปเข้าห้องไป
ครับกลับละครับพี่น้องเอ้ยปิดไฟกันนะ
ไป ไปไปเลยไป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 เดี๋ยวค่อยเคลียร์เองทางนี้ไป
ครับ โอ้บาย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 โอ้ย
ไปไปไปห้องเข้าห้อง
ไป
อดไม่ไหวแล้วโอ้
ไปไปเข้าห้องเลยไปคอยหัวจะ
ของขึ้นแล้ว
ไปไป
อ่า
ไปไป
ไป
ไปไปไป
ไปไป
ไป
แขน
ไปไป
มาเลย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 
จูงแขนจูงแขนไปเลย
อ่ากอดคอไปเลย
มาเลย โอ้ยปวดแล้ว
เออโพดแล้วเจ้าโพดแล้ว
ปวดแล้วเอา
อืม
ได้ละห้อง
ถามแม่ไปโลกกระทะนั่น
อืม
เปล่าแห้ง
สุดยอดเลยว่ะป้าด
เต่าแห้งเตะหัวโตครับพี่น้อง
อุดยดแล้วโอ้ยกันโบอยู
ไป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 
อ่ะนี่แหละครับจะเป็นหมู่เป็นพวกเป็นรุ่นพี่กันสวัสดีครับพอกันสักนี้นะครับดูดีมีแรงทุกคนทุกคน
ไม่ไม่ไม่ อย่าเข้าห้อง
สวัสดีครับ